จะเป็นคลิปพิเศษ ด้วยใจบริสุทธิ์ของผู้ข้าในฐานะคนเป็นพ่อเนาะ ผู้ข้าก็ขอส่งกำลังใจเนาะ ให้พี่ให้น้องผู้ที่สูญเสียเนาะ แล้วก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาจงหนักแน่น ก้าวข้ามผ่านปัญหาไปให้ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวผู้ที่สูญเสีย ผู้ข้าได้ติดตามเนาะ คลิป ได้ติดตามสื่อสารมวลชนของเพื่อนมิตรประเทศ ที่ลงมา ปราศจากบ่ได้เนาะ ด้วยน้ำตา ผู้ข้าเป็นคนหนึ่งที่เคยเจ็บเคยปวดเนาะ ฉะนั้นผู้ข้าเข้าใจดีในความสูญเสีย ฉะนั้นผู้ข้าในฐานะคนลาว ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ขอกราบพ่อกราบแม่บ้านใกล้เฮือนเคียงเฮาเนาะ ขอให้พ่อให้แม่ผู้ที่สูญเสียจงก้าวข้ามผ่านปัญหาตัวนี้ไปให้ได้เนาะ ผู้ข้าเข้าใจเนาะ ความเจ็บความปวดเนาะ ผู้ข้าขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ส่งจิตส่งใจให้พี่ให้น้องเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก้าวข้ามผ่านไปนะ ทุกเรื่องของปัญหามันได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้ข้าก็ได้วัย 60 กว่าปีแล้ว ก็ขอให้พี่ให้น้อง ก็คิดว่า เพิ่นผู้ไปก็สิไปดีแหละ ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว ขอให้พี่ให้น้องจงประคบประหงม จงก้าวข้ามไป ขอบใจนำพี่นำน้องที่ได้เห็นภาพ การแชร์ การติดตาม การเฮ็ดทุกอย่างที่มันดีมันงาม ก็ขอถึงท่านนายกคนไทยเนาะ ก็เห็นทุกกลุ่มก้อนที่สามัคคีเฮ็ดทุกอย่าง เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ฉะนั้นเหตุเกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย ผู้ข้าเองเป็นคนเป็นพ่อเนาะ ก็ได้ติดตาม ก็ได้เห็น ฉะนั้นขอส่งกำลังจิตกำลังใจในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนาะ ให้กับพี่กับน้องเฮา ให้ขอเป็นแฮงใจ ให้ผลักให้ดันก้าวข้ามเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันวิดมันวาง เพิ่นผู้ไปก็ให้เพิ่นไปดีแหละ มักหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ
แสดงสมบทบาทครับพี่น้องนะครับ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าได้รับตุ๊กตาทองกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับหนุ่มใหญ่ชาวลาวผู้นี้ ที่พี่น้องตั้งชื่อให้อีกชื่อหนึ่งก็คือมนุษย์ถ้ำนะครับ ที่เพิ่นได้เฮ็ดคลิปออกทางอีกแพลตฟอร์มหนึ่งแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นได้มาว่าให้คนไทยก่อนนั้นนะครับ ก็หลายแนวหลายอย่างที่เพิ่นว่าให้นะครับ เป็นคำเว้าที่ แข็งกระด้างอีหลีนะครับ ตอนนั้นที่เพิ่นเว้าให้พี่น้อง เป็นคำเว้าที่บ่สมควรที่สิออกปากคนที่มีวุฒิภาวะคือเพิ่น เพิ่นบอกว่าอายุเพิ่นนี่ 60 กว่าแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ตอนที่เพิ่นเว้าเนี่ย เพิ่นบ่คิดนะครับ ตอนนั้นเพิ่นเว้าแบบหยาบอีหลีพี่น้องนะครับ แอดมินบ่เอามานำเสนออีกแล้วครับ แต่ว่าผู้ใดที่ได้ชมได้ฟังจากหลายๆช่องนะครับ รวมทั้งช่องของแอดมินเองเนี่ย พี่น้องก็สิได้รู้ว่าคนผู้นี้ตอนนั้นเพิ่นเว้าแบบคือบ่น่าฟังอีหลีสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ คำเว้าคำจาหยาบคาย นั่นแหละครับ และก็คลิปที่สอง เพิ่นก็อ่อนลงมาแน่นะครับ เพิ่นมาเว้าเรื่องการที่ประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงมาซอยน้ำท่วมเพิ่น บ้านเพิ่น เพิ่นก็เว้าเนาะครับ เพิ่นบ่ยอมเอ่ยชื่อนะครับ ว่าเป็นประเทศไทยหรือว่าเป็นประเทศใด เพิ่นบอกว่าต้องขอบอกขอบใจพี่น้องบ้านข้างเคียงนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียง เพิ่นเว้าประมาณนั้นนะครับ และคลิปนี้คือกันพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าเรื่องที่คนไทยเอง ช่องยูทูบจากประเทศไทยเอง บ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ แอดมินเบิ่งแล้วบ่มีผู้ใดเฮ็ดคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับการที่เกิดอุบัติเหตุในบ้านเฮาคือรถนักเรียนนะครับ รถทัศนศึกษา เฮ็ดให้มีผู้ต้องจากเฮาไปนะครับ ซึ่งเป็นเด็กน้อยกำลังวัยกำลังน่ารักนะครับ แล้วก็คุณครูอีกสามท่านนะครับ รวมเป็น 23 เนาะพี่น้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่บ้านเฮากำลังอยู่ในช่วงที่โศกเศร้านะครับ บ่ว่าสิแม่นญาติ หรือว่าบ่แม่นญาติก็แล้วแต่นะครับ สำหรับคนภายในประเทศไทยแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่เฮ็ดให้สะเทือนใจคักพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กน้อย ที่สิเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปนะครับ แอดมินก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่จากไปแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนนะครับ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินเองก็มีหลานกำลังน่ารักคือกันนะครับ เฮาก็คิดถึงหัวอกหัวใจของคนเป็นญาติ เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้องนะครับ แอดมินได้เบิ่งในช่องข่าวตั้งแต่มื้อแรกนะครับ จนมื้อนี้ก็ยังเบิ่งยามใดก็สะเทือนใจ มีน้ำตาตลอดนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็พยายามทำใจกันอยู่ว่าสิ่งที่มันเกิดก็คืออุบัติเหตุมันก็ผ่านไปแล้ว ต่อไปเฮาก็สิหาวิธีแก้ไข ก็ขอให้ทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ยไปเป็นนางฟ้าบนสรวงสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นั่นแหละถึงบอกว่าคนไทยบ่อยากนำเรื่องนี้ออกทางสื่อโซเชียลนะครับ สิเห็นตั้งแต่ช่อง สื่อใหญ่เพิ่นนะครับ ทางทีวีแท้แค่นั้นที่เพิ่นนำมาออกให้หมู่เฮาเห็นนะครับ นั่นแหละครับ เลยเห็นหนุ่มใหญ่ผู้นี้ เพิ่นคิดได้จั่งใด เพิ่นมาอัดคลิปแล้วออกมาเว้าในเรื่องนี้ แล้วก็แบบคือคล้ายๆ แบบหนังคนละม้วนกับตอนที่เพิ่นเว้าให้คนไทยนะครับ แล้วตอนนี้เพิ่นได้มาเว้าถึงเรื่องการสูญเสียของคนไทยอีกนะครับ เพิ่นคิดจั่งใดพี่น้องนะครับ จั่งได้เฮ็ดคลิปนี้ออกมา แอดมินก็เห็นอยู่ผู้หนึ่งนะครับ ช่องหนึ่งคลิปของคนลาว ซึ่งเป็นช่องแม่ญิงที่เพิ่นช่องใหญ่พอสมควรเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ แอดมินบ่อยากให้ผู้ใดก็แล้วแต่ครับ ที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์เฮานี่นำเสนอในเรื่องนี้เนาะพี่น้อง ก็ให้แต่ช่องทีวีช่องใหญ่เพิ่นเล่นไปซะ เพราะว่าเฮาก็สะเทือนใจกันพอแฮงแล้วนะครับ เฮาก็คอยเป็นกำลังใจให้กับญาติพี่น้องผู้สูญเสียนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจครูบาอาจารย์นักเรียนที่เพิ่นต้องดำรงชีวิตอยู่กันต่อไปแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ามีแต่คนไทยเฮาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เจอปัญหาเจออุปสรรคหลายอย่างเนาะพี่น้อง แต่หนุ่มใหญ่ผู้นี้เพิ่นคิดอีหยัง เพิ่นจั่งกล้านำเรื่องนี้ออกมาอัดคลิประบายแบบว่า คือจั่งเสียศูนย์ไปจั่งซี้นะพี่น้อง จากที่เคยว่าให้คนไทยอย่างหนัก แล้วก็สิมากลับใจนะครับ กลับใจกะทันหัน มาโศกเศร้าเสียใจอย่างคักนะครับ โดยที่เพิ่นเองก็เป็นคนลาวแท้ๆ เนี่ย เพิ่นก็ยังมาอัดคลิปออกแบบนี้ แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นว่าจั่งใดครับ แอดมินว่าคือการแสดงซะมากกว่านะครับ บ่ได้ออกมาจากความจริงใจของเพิ่นนะครับ กล้าที่สินำเรื่องแบบนี้ ซึ่งเป็นเรื่องสะเทือนใจของคนไทย โดยทั่วไปทุกคนนะครับ พี่น้องคิดว่าจั่งใดก็ให้คอมเมนต์มาครับ แอดมินก็เว้าได้ส่ำนี้นะครับ เพราะว่าเว้าไปมันก็ตื้นอยู่ในใจเนาะพี่น้อง มันก็ตื้น มันก็คือเป็นก้อนจุกอยู่ในอกในใจเฮา เมื่อนึกเห็นภาพนะครับ สิบ่นำภาพนำหยังมาเว้า แล้วก็สิบ่นำเรื่องนี้มาเว้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจติดตามให้รัฐพาเที่ยวชาแนลครับ สวัสดีครับ